ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการตรวจเรื่องของนอนไม่หลับนะครับกับเรื่องของการนอนหลับและหยุดหายใจนะครับหรือว่านอนกรนเนี่ยจะเป็นคนละเรื่องกัน ถ้านอนไม่หลับจะต้องมาตรวจหาสาเหตุของการนอนไม่หลับนั่นคือ Sleep Profile Test ซึ่งมีความแตกต่างกับ Sleep Test นะครับอันแรกนะครับเรื่องของ Sleep Profile Test เนี่ยจะใช้การตรวจโดยเราจะเก็บน้ำลายนะครับเวลาเที่ยงคืนไปตรวจเพื่อจะวิเคราะห์สารสื่อประสาทในสมองว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนการตรวจ Sleep Test นะครับจะต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ติดเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเป็นเวลาหนึ่งคืน เพื่อดูแพทเทิร์นหรือว่ารูปแบบของการนอนว่ามีการนอนแล้วหยุดหายใจหรือไม่ การรักษาก็จะต่างกัน การรักษาของการที่นอนไม่หลับเนี่ยเราจะไปแก้ที่ปัญหานั่นคือสารสื่อประสาทในสมองนะครับโดยอาจจะให้ตัวฮอร์โมนนะครับหรือว่าแก้ปัญหาในเรื่องของลดระดับคอร์ติซอลลงนะครับส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องของ sleep test ที่ผิดปกติ อันนี้คือแปลว่ามีภาวะ sleep apnea นะครับหรือว่านอนหลับแล้วหยุดหายใจ การแก้ปัญหาเนี่ยอาจจะต้องลดน้ำหนักลงนะครับอาจจะต้องให้เครื่องมือที่เรียกว่า ซี แพป นะครับคือเป็นเครื่องอัดอากาศแรงดันสูงเพื่อใส่ตอนระหว่างนอน อันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องแยกกันสองเรื่องให้ชัดเจนนะครับ ดังนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องของนอนไม่หลับต้องใช้การตรวจ Sleep Profile Test นะครับ ไม่ใช่การตรวจ Sleep Test นะครับ